สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะจ๊ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้เอาวิวธรรมชาติท้องทุ่งนามาฝากค่ะเพื่อนๆ ข้าวได้น้ำฝนสวยมากเลยจ้ะ ฝนตกลงมาเนาะข้าวกำลังสวยเพื่อนๆจ้ะ ฝนมาชาวนาดีใจนะจ๊ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเป็นการมาใส่ปุ๋ยนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่าข้าวต้นข้าวมันเริ่มโตแล้วเนาะ ขนาดนี้คือเราใส่ปุ๋ยได้แล้วนะเพื่อนๆ อายุของมันก็ได้ที่เราจะใส่ปุ๋ยแล้วเนาะ อันนี้ยังขาดทุนทรัพย์นะจ๊ะ ยังไม่มีไอ้ตังซื้อปุ๋ยจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เริ่มใส่ปุ๋ยได้แล้วนะคะ เนี่ยมันมันเริ่มงามแล้วมันเริ่มต้นมันเริ่มแข็งแล้วเนาะ ถ้าเราใส่ก็เราก็จะใส่รอบหนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆรอบแรกเนาะเขาเรียกว่ารอบแรก ปุ๋ยถ้าเราจะใส่จะใส่ใส่สองรอบจ้ะเพื่อนๆใส่ช่วงนี้แล้วก็ใส่ช่วงที่ ข้าวตั้งท้องนะคะ ช่วงข้าวกำลังตั้งท้องอันนั้นเขาก็จะใส่อีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้เราก็ มันก็จะใส่ได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ เราทำนาถ้าว่าฝนมาดีเนาะเราก็ดีใจนะเพื่อนๆเพราะว่า น้ำฝนมาข้าวมันก็สวยเนาะอันนี้เขียวขจีไปหมดเลยจ้ะ วันนี้ก็เอา ธรรมชาติท้องทุ่งนามาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝนมาชาวนาดีใจมากเลยจ้ะเพื่อนๆได้น้ำฝนเนาะ ได้น้ำฝนข้าวมันก็สวยนะเพื่อนๆนะงาม ต่อไปเราก็จะมาใส่ปุ๋ยนะจ๊ะ อายุของมันเราจะใส่ปุ๋ยได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้คือว่าฝนมันมามันโดนมันมันมันดีอยู่เพื่อนๆเพราะว่า ฝนเขาแรงเนาะน้ำมันก็ขังดีอยู่เพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ สวยอยู่ ทำนาปีนี้รู้สึกว่าจะพึงพอใจอยู่นะจ๊ะ พึงพอใจอยู่ หญ้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะหญ้าก็กำลังโอเคอยู่มาก โอเคคือว่าหญ้าไม่เยอะเนาะ สวยอยู่เพื่อนๆ สวยงามอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมคลิปด้วยนะจ๊ะ สู้ๆกันต่อไปนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า